ค่ะ สำหรับ ข้อสอบข้อที่ 3 ในวิชา Marketing Research 2 เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการนำผลจากการวิจัยนะคะ มาเขียนเป็นข้อเสนอแนะนะคะ เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ได้จาก งานวิจัยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของมะนาวนะ ของมะนาวนะ ของมะนาว อันนี้จะนำมาอธิบายนะคะ โดยที่มะนาวก็จะบอกว่าผล จากการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยก็พบว่า นะผลของการวิจัยเนี่ยพบว่าลักษณะทางประชากรศาสตร์ที่ต่างกันได้แก่ระดับการศึกษามีผลต่อความภักดีหอพัก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ตรงนี้ไม่ต้องบอกเนื่องจากนะคะ ให้เสนอแนะได้เลยก็คือผู้วิจัยแนะนำว่าธุรกิจควรให้ความสำคัญกับการนำเสนอผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองระดับการศึกษาที่แตกต่างกัน เช่นการให้ส่วนลดเมื่อผู้บริโภคเช่าหอพักติดต่อกันในระยะเวลาเกินกว่า 2 ปีเป็นต้น อันนี้เนี่ยผลของการวิจัยมะนาวจะต้องอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าทำไมถึงต้องให้ผู้เช่าหอพักที่ติดต่อระยะเวลา2 ปีนะ ก็คือคนที่พักนานกว่า 2 ปีเนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้เนี่ยผลของการวิจัยเนี่ยมะนาวจะต้องเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้คุณได้เห็นผลของมะนาวนะ อันนี้ เป็นผลที่ได้จาก F-test เนาะ F-test ผลตรงนี้เนี่ยจะได้มาจากตารางเชฟเฟ่ซึ่งเป็นตารางที่ 2 อย่างที่ครูเคยบอกไปนะผลของมะนาวบอกว่าคนที่เรียน 4 ปีอะค่ะจะมีความภักดีน้อยกว่าคนที่เรียน 2 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นมะนาวก็เลยแนะนำว่าจริงๆต้องเอาผลตรงนี้มาพูดก่อนนะคะมะนาวนะคะ เพราะฉะนั้น มะนาวก็เลยแนะนำว่าคนที่ควรจะให้ส่วนลด คนที่พักมากกว่า 2 ปีคือเกิน 2 ปีอะค่ะก็คือคนที่พัก 4 ปี 3 ปี 4 ปีขึ้นไปเนี่ย เพื่อให้เขามีความภักดีมากขึ้นก็ให้ส่วนลดเป็นการดึงดูดประมาณนี้ค่ะอันนี้คือวัตถุประสงค์ของมะนาวนะคะทีนี้ในส่วนของที่ไม่ sig บ้างนะที่ไม่ sig นะได้แก่สถานภาพสมได้เพศสถานภาพสมรสรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอันนี้มะนาวเขาก็แนะนำว่านะคะ ให้นำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าอย่างเท่าเทียมกันมันไม่แตกต่างกันนี่ก็เลยนำเสนอเหมือนกันไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือข้อเสนอแนะ ในส่วนของ ที่ไม่ sig เนาะก็สามารถเสนอแนะได้เช่นเดียวกันค่ะทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งที่เป็น multiple regression บ้างนะคะผลจาก multiple regression นักศึกษาจะมีสมการเนาะสมการก็หน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้เป็นสมการ เป็นสมการความภักดีนะคะ อันนี้มะนาวเขียนผิดนะ ต้องเขียนว่าความภักดีต่อหอพักของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิเท่ากับนะคะ จะต้องเขียนตรงนี้ว่าอย่างนี้นะคะ อันนี้เขียนผิดนะคะ เขียนผิดนะคะ จะต้องเขียนแค่ตัว y เท่านั้นนะคะ เท่ากับ 0.57 บวกกับ 0.263 แล้วก็คูณด้านราคา คูณด้านช่องทาง คูณด้านลักษณะทางกายภาพ ผู้วิจัยแนะนำว่าอันนี้ เวลาแนะนำเนี่ย เวลานักศึกษาจะแนะนำให้ดูตัวเลขตรงนี้ค่ะ ว่าตัวเลขอันไหนสูงสุดนะคะ อันนี้พบว่าตัวเลขด้านลักษณะทางกายภาพเนี่ยสูงสุดนะคะ เอ๊ะ 306 นี่สูงกว่าด้านราคานะจ๊ะหนูมะนาว ดังนั้นเราจะต้องเริ่มจากการพูดถึงด้านลักษณะทางกายภาพก่อน เพราะว่าตัวเลขมันมากกว่าเนาะ มากกว่าด้านอื่นๆเลย ดังนั้นผลจากการศึกษาเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญ แสดงว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญ คือตัวเลขที่มันมากสุดเนี่ย แสดงว่ามันมีอิทธิพลต่อความภักดีมากที่สุดนะคะ มีอิทธิพลต่อความภักดีต่อหอพักมากที่สุด ดังนั้นก็เลยต้องให้ความสำคัญกับลักษณะทางกายภาพ ทีนี้เวลาเราจะอธิบายลักษณะทางกายภาพตรงนี้ เราต้องเข้าไปดูก่อนว่าข้อคำถามที่เราถามในแบบสอบถามในลักษณะทางกายภาพเนี่ย มันมีข้อคำถามไหนที่ค่าเฉลี่ยมันสูงสุดก็เอาอันนั้นมาพูดก่อนนะคะ อันนี้ก็ดูนะคะว่ามะนาวพูดว่ายังไงนะคะ ด้านลักษณะทางกายภาพธุรกิจจำเป็นต้องออกแบบโครงสร้างอาคารให้มีอากาศถ่ายเทสะดวกและมีการทำความสะอาดส่วนกลางเป็นประจำและดูแลรักษาความปลอดภัยระบบกล้องวงจรปิดคีย์การ์ดติดไฟสว่างให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเอาเรื่องของที่เป็นข้อคำถามของเราเนี่ยค่ะมาขยายความนะคะ มาขยายความว่าเราจะให้หอพักทำอะไรบ้างในด้านนี้นะคะ ทีนี้ในด้านรองลงมานักศึกษาต้องพูดว่าด้านรองลงมาที่ควรให้ความสำคัญนะคะ ก็คือด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ถูกไหมถูกไหมถูกนะคะ ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะอันนี้ก็คือมะนาวบอกว่าควรเลือกสร้างหอพักในทำเลที่ใกล้กับสถานศึกษาใกล้ย่านการค้ารวมถึงหอพักควรมีที่มากพอสำหรับที่จอดรถ จริงๆช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยไม่ได้หมายถึงด้านplace หรือสถานที่เพียงอย่างเดียวนะคะ มันหมายถึงช่องทางในการติดต่อกับลูกค้าได้ด้วยนะคะ ดังนั้นการจ่ายค่าหอพักออนไลน์ได้ไหมโซเชียลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเนี่ยเป็นเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคาเนาะเรื่องของราคามะนาวเอามาพูดอันแรกเลยซึ่งไม่ถูกนะคะ ต้องเอามาพูดอันที่3นะคะมะนาวเรียงสลับกันนะคะ ด้านราคานะคะ แต่ก็ถือว่าแต่ก็ถือว่ามะนาวทำได้ดีนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็ชมแต่ว่ามันสลับกันนิดนึงนะคะ ด้านราคาธุรกิจควรตั้งราคา ห้องค่าน้ำค่าไฟค่ามัดจำให้เหมาะสมกับสภาพห้องพักนะคะ เปิดบัญชีธนาคารโอนชำระผ่าน mobile banking อันนี้เป็นช่องทางนะคะอันนี้ถือเป็นช่องทาง แต่ก็เอามาบวกกับราคาได้ก็ไม่ผิดนะคะ โดยเฉพาะเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคสามารถต่อรองราคาได้บ้างนะคะ เช่นไปฝึกงานอันนี้เห็นด้วยนะคะ อันนี้อธิบายได้ค่อนข้างดีค่ะค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของการเขียนนำผลของการวิจัยมาเขียนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำส่วนนี้ก็มาดูส่วนนี้เป็นตัวอย่างได้ด้วยนะคะ โชคดีค่ะนักศึกษาคะ